อันนี้ก็คือ ข้าราชการ ข้าราชการจีนรูปของข้าราชการจีน สวัสดีครับ
ตอนนี้ Keerakira นะคะ
ผม
อยู่กับน้องศิลานะคะ
ครับ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะพอดีว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่คีราทำสัมภาษณ์น้องศิลาที่ซีอาน
ใช่ใช่
เนาะ ใช่ แล้วก็มีบางคนนะคะ ขอมาว่าอยากให้มา ดูว่าตอนที่น้องศิลามาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็เลยจะมาให้ศิลานะคะ
ครับครับ
มาอัปเดตให้ฟัง ตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรนะคะ เมื่อเช้านี้เราไปเที่ยววัดพระแก้วกันมาเนาะ
ใช่ใช่สนุกมากสวยสวยมาก
สวยไหม ค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปด้วย แล้วก็จะสัมภาษณ์ศิลาไปด้วยนะคะนะก๋วยเตี๋ยวมาส่งแล้วนะคะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวอาจจะขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ระหว่างนี้นะคะ ก็จะสัมภาษณ์ศิลาไปด้วย คุยไปด้วยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ รสชาติ
อร่อยมากเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งครับ เคยได้กิน วุ้นเส้นเส้นเล็กแต่ว่าเส้นใหญ่จะอร่อยกว่าครับ
อ๋อเหรอ
รู้สึกความรู้สึกของผมครับ
เมืองจีนมีเส้นใหญ่ไหมอ่ะ
อืม อร่อยจริงๆ
โอเค เดี๋ยวพี่ก็กินด้วย พี่สั่งเส้นหมี่
ก็ขอนำคลิปนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าตอนที่ Keera ไปไหว้ศาลหลักเมือง แล้วก็วัดพระแก้วกับน้องศิลามาให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ เราสามารถเดินทางมาที่ศาลหลักเมือง แล้วก็วัดพระแก้วโดยรถ MRT นะคะ มาลงที่สถานีสนามชัยค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ
อันนี้ก็คือข้าราชการ ข้าราชการจีนรูปของข้าราชการจีน
ค่ะช่วงเช้าก็ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ ไม่ได้ทำเป็นคลิปสัมภาษณ์น้องที่วัดนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องมาวัดพระแก้วแล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะ ก็เลยอยากให้น้องได้มีโอกาสได้ซักถามนะคะ เกี่ยวกับความรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมได้เต็มที่นะคะ ก็เลย มาคุยกันตอนช่วงที่เดินอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรมากกว่านะคะ แต่ก็ยังไงก็ได้ตัดคลิปมาให้เพื่อนๆชมสั้นๆนะคะ ว่าบรรยากาศตอนที่เราไปเที่ยววัดพระแก้วกับศาลหลักเมืองเป็นยังไงบ้างนะคะ
ร้อนเนาะแต่ว่าสู้ เที่ยวเมืองไทยก็แบบนี้แหละไม่ไปไม่ร้อน เคยได้ยินไหมเขาพูดกันขำๆมาบอกว่าเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่ร้อน
ไม่ไปไม่ร้อน
ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่ร้อนหรอก
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อศิลาครับตอนนี้มาเรียนที่ไทยแล้วครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
คณะอะไรเอ่ย
คณะอักษรศาสตร์ครับ
นะเพราะว่าคราวที่แล้วเรา ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมว่าเป็นคณะอะไรเนาะหรือว่า <laughs> น้องยังจำไม่ได้ทีนี้เปิดเทอมไปนานหรือยัง
ใช่ใช่ ยังไม่นานครับแค่2 สัปดาห์
ที่จุฬาเขามีรับน้องหรือเปล่า
รับน้องอะไรครับ
มีพิธีรับน้องหรือเปล่า
ที่รับน้อง
ยังไม่มีใช่ไหม
ยัง
แต่เข้าเรียนแล้วเนาะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามาเมืองไทยแล้วได้เข้าเรียนแล้วเอาเรียนเป็นไงบ้างอาจารย์เป็นยังไงใจดีไหม
รู้สึกว่าเรียน
อืม
เรียนไม่เยอะแล้วก็อาจารย์ใจดีทั้งหมดเลยชอบมากแล้วก็
อืม ได้เพื่อนเยอะหรือยัง
สบายที่สุดก็คือเข้าเรียนใน9 โมงเช้า
อ่าไปเลยเดินไปเลยไปเลย
ใช่
เรียน9 โมงเช้าถึงกี่โมง
ใช่สบายมากแล้วก็เพื่อนคนไทยก็ใจดีจริงๆเพื่อนคนไทยทั่วไปนะ
ได้เพื่อนเยอะหรือยัง
ใช่ น่าจะไม่เยอะนะ
ยังไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ยังไม่ค่อยเยอะครับ
<laughs> แต่พี่เห็นโพสต์ในโมเมนต์ก็มีรูปเยอะอยู่นะได้ไปเที่ยวแล้ว
ใช่ก็มีครับก็มีครับ
อืม
ครับ ตอนนี้ลำบากที่สุดก็คือฟังไม่ค่อยเข้าใจว่าอาจารย์พูดอะไรอยู่เพราะว่าแต่ก่อนไม่ค่อยพบสถานการณ์แบบนี้อาจารย์พูดภาษาไทยเรื่อยๆไปแล้วก็มันน่าจะลำบากนิดหน่อยสำหรับชาวต่างชาติครับ
แล้วที่ศิลาเรียนเนี่ยมันเรียนมีแต่คนไทยหรือว่าเด็กต่างชาติล้วน
เด็กต่างชาติล้วนๆครับ
ๆอ๋อก็คือมีเพื่อนชาติอื่นด้วย
มีเพื่อนไทยเพื่อนชาติ ทั้งหมดเลย
อ๋อแป๊บนึงนะคือมีทั้งเด็กไทยแล้วก็มีเด็กต่างชาติ
มีเด็กไทยด้วยมีเด็กชาวต่างชาติด้วย
แล้วชาวต่างชาติเนี่ยมีชาติอะไรบ้างจ๊ะ
ชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลี แล้วก็ชาวจีนครับ
ทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมด8 คนครับชาวต่างชาติ
แล้ว แล้วเพื่อนต่างชาติคนอื่นเนี่ยภาษาไทยเขาเป็นยังไงบ้างเขาพูดได้เยอะไหม
ก็พูดได้เยอะนะเพราะว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อี
เตร ยมมาบ้าง
อืม แล้วศิลาว่า
ครับ
เพื่อนคนไทยเนี่ย เขาช่วยไหมเวลาเรียนแบบว่าตรงไหนไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใจดีจริงๆถามเพื่อนอะไรอะไรก็บอกให้ละเอียดแล้วก็พูดช้าด้วยชอบมาก
อืม ตอนนี้ศิลาเรียนวิชาอะไรบ้าง
มีลักษณะภาษาไทยแล้วก็ การใช้ภาษาไทยแล้วก็ยังมีวิชาที่ การแปลภาษาไทยจีนแล้วก็เขียนโยหน้า
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
อืมแล้วรู้สึกว่าวิชาไหนสนุกที่สุด
สนุกที่สุดก็คือ การแปลครับ <laughs> ใช่ชอบแปลมาก
ชอบแปล มาได้ประมาณมาถึงวันที่1เนาะ1 สิงหาคมใช่ไหมคะ
ครับ
ถึงตอนนี้วันนี้วันที่ 19 19เนาะ
วันที่สี่ ใช่19แล้ว
ก็ประมาณ3 อาทิตย์อะ
ครับ
รู้สึกว่าภาษาไทยตัวเองแตกต่างไปไหมดีขึ้นไหม
อืมน่าจะดีขึ้นครับเพราะว่า
<laughs> น่าจะเหรอ
ทุกวันพูดภาษาไทยเลย
อืม อืมอืมอืมแล้วมาเรารู้สึกว่าคนทั่วๆไปอ่ะคนรอบข้างอ่ะภาษาไทยอ่ะเข้าใจยากไหม
ถ้าพูดได้เร็วมากจะเข้าใจยาก <laughs> ครับ
อ๋อ แต่ก็โดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่ากำลังพยายาม ฝึกการฟังอยู่ครับ
อืมมีเพื่อนสนิทหรือยัง
มีครับ
มีแล้วใช่ไหมเพื่อนคนไทยหรือต่างชาติ
ใช่ ใช่เพื่อนคนไทยครับ
อืมแล้วอ่ะเดินไปด้วยที่มาเนี่ย ได้ไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
ที่ไทยเหรอ
อืม
ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็ได้ไปเที่ยววัดพระแก้วกับพี่ขีล่า
<laughs> อืม
แล้วก็ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ น่าจะ เท่านี้
มาถึงประมาณ3 อาทิตย์เนี่ยศิลาชอบอะไรในเมืองไทยมากที่สุด
ชอบอาหารมากที่สุดครับ
<laughs> อาหารที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ
อร่อย กะเพราหมู ข้าวกะเพราหมูอร่อยจริงๆอร่อยมาก
ตอนอยู่เมืองจีนเคยกินไหมอ่ะ
ไม่เคยครับ
เขาไม่เคยกินกะเพราเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
ตอนอยู่เมืองจีนศิลากินอะไรอ่ะ
ตอนอยู่เมืองจีน
กับข้าวไทย
ร้าน อาหารไทยเหรอ
อืม
อาหารไทยเคยกินแกงเขียวหวานไก่ แล้วก็ต้มยำกุ้งอย่างนี้
แต่ไม่เคยกินผัดกะเพราใช่ไหมอืม
ชาวจีนชอบมากใช่ใช่ไม่เคยชิมกะเพราหมู
กะเพราเนี่ยเป็นเมนูแบบ ยืนพื้นของคนไทยเลยนะว่าแบบว่านึกอะไรไม่ออกก็คือต้องกินแต่มันก็อร่อยจริงๆนะก็จะแบบว่า
ใช่อร่อยอร่อย
ใช่ไหมกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราหมูไข่ดาว
ใช่ ไข่ดาวกะเพราหมูกับข้าวสวย
<laughs> เออ
ผสมกันอร่อยมาก
แล้วมันจะมีแบบนี้ด้วยนะเคยรู้จักหมูกรอบไหม
หมูกรอบรู้จักครับ
เออกะเพราหมูกรอบก็อร่อยพี่ก็ชอบ
ก็มีไหม
สั่งเขาได้เออสั่งได้เดี๋ยวลองดูพวกร้านอาหารตามสั่งอ่ะเออ
โอเค ลองชิมดูทีหลังครับ ครับ
มันกะเพรามันทำได้หลายอย่างนะทั้งกะเพรากุ้งกะเพราปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเราสั่งได้หมดเลยอืม
ครับ อ๋อ อยากไปชิมจัง
ได้อ่ะเดี๋ยวเราเดินคุยไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้เป็นร้านเครื่องหอม
อ๋อ
นะเขาก็จะ เหมือนผสมเองอ่ะเออ คิดถึงบ้านไหม
อืมยังไม่ครับ
แล้วตอนนี้เพื่อนเพื่อนที่เมืองจีนก็คือเดี๋ยวก็จะมีตามมาเนาะจะบินตามมาแต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงเพื่อนไม่ได้เหงาเนาะเหงาไหม
ใช่ตามมาแล้ว ก็คิดถึงนะ
<laughs> เหงาปะ
อะ
เหงาไหมเหงาไหม
เหงาเพราะว่าอยู่หอพักคนเดียวบางทีก็นั่งนั่งอยู่หอพักเขียนการบ้านอะไรอ่านหนังสือก็รู้สึกว่าเหงา
อ๋อ อืมแต่เดี๋ยวอยู่ไปสักพักก็จะสนุกมันก็ค่อยๆปรับตัว
แต่ว่าตอนนี้อยู่กับพี่ Keera ก็รู้สึกว่าดีใจมาก
ระวังระวัง
<laughs> ไม่เหงาเลย
แต่เดี๋ยวพี่จะทิ้งกลับเมืองจีนก่อน <laughs> ศิลา
<laughs> ครับ ครับ
ตอนที่มาเมืองไทยอ่ะค่ะมาครั้งเนี้ยก็คือเป็นการมาเมืองไทยครั้งแรกก่อนอันนี้ไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกครับ
ศิลารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรารู้สึกผิดคาดอ่ะ คือคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่พอมาเมืองไทยแล้วมันไม่ใช่ บ้างอืม
เอ่อ น่าจะคือ ไม่ทราบว่าพูดได้ไหมแต่ก่อนคนจีนจะ
อืม
เข้าใจว่าที่นี่มี กระเทยพูดได้ไหม
พูดได้
มีเยอะ
อ่า
มีทั่วไปแต่ว่ามาถึงที่นี่แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ่า อืม อืม
ครับแล้วก็คนจีนก็เข้าใจผิดว่าที่นี่เกย์ทั้งหมดเลย <laughs> ใช่ใช่จริงนะ
อืมอืม
แล้วก็ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วก็ เข้าใจว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
อืม แล้วศิลาคิดว่า
โอเค
อย่างกระเทยอย่างเงี้ยพูดผิดมันเราไม่เราจริงจริงๆคนไทยไม่ค่อย
สามเพศใช่ไหมครับพูดว่า
ถึงแม้ว่าจะ เพศที่สามเพศทางเลือก
เพศที่สาม ครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นในมุมของคนไทยอ่ะเขาก็ค่อนข้างจะให้เสรีมากกว่า แบบชอบแบบไหนเป็นแบบไหนก็คือ
ก็เป็นสิทธิของเองครับ
ยอมรับค่อนข้างยอมรับใช่ใช่ก็คือเป็นสิทธิของเขาเขา
ใช่
มีชีวิตแบบไหนที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ แล้วมาที่เนี่ยก็มีเพื่อนที่เป็นเพศทางเลือกด้วยใช่ไหมเจอบ้างปะ
ก็มีบ้างครับ
อืมแล้วรู้สึกยังไง
มีเพื่อนเกย์ครับ
อืมแล้วอย่างก่อนเรามาอย่างเงี้ยเราคิดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแล้วพอเรามา
ปัก
เรารู้สึกว่า เป็นยังไง
รู้สึกว่าพวกเขาน่ารักมากใช่ใช่สดใสมีชีวิตชีวาอย่างนี้อ้าน่ารักจังพวกเขา
อย่างเรื่องเนี้ย ใช่ไหม <laughs> อืมแล้วได้เล่าให้พ่อแม่ฟังไหมอย่างเรื่องเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่เราเหมือนเข้าใจผิดเหมือนแบบเอ้ยมันไม่ใช่
ใช่ ยังมีครับ
อืม
แต่ก่อนจะ ที่เมเดียจีนอ่ะจะพูดว่าที่ไทยไม่ปลอดภัยอย่างนี้ไม่ปลอดภัยอย่างนั้น
อืม
มีอันตรายมากมายอะไรอะไรแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อืม
ตอนที่ผมมาตอนที่ผมเองมาอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ก็มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยมาก
อืม
ใช่
แล้วอย่างมาอยู่อย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าปลอดภัยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมคือแล้วเขาจะกลัวที่เขาบอกว่าอันตรายอ่ะไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรอ่ะ
แล้วก็ ไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับไม่ทราบว่าพูดพรรณนายังไงขายคน
อ๋อ
ใช่พวกเขาพูดว่าที่ไทยอ่ะมี
ลักพาตัวเหรอ
ใช่แล้วก็เกี่ยวกับ ยา
อ่า
ตาหมา
อ่าฮะ
เรียกว่าอะไรครับ
ยาเสพติดเหรอ
ยาเสพติด
แต่ว่ามาอยู่อืม
พวก ที่เมเดียจีนพูดว่า มันแรงมากที่ไทย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ความจริงหรอก
อืมอืมคือมาแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตก็สนุก
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็อยากพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ที่ไทยอ่ะ ร้านคนที่ขายของคนที่ให้บริการอย่างนี้พวกเขายิ้มตลอดเวลาเลยให้บริการที่ดีมากที่สุดครับ
อืม <laughs> ก็คือเรียกว่า
ดีใจมากให้เรา
ใช่ไหมเรารู้สึก
ใช่มีความสุขมาก
เรารับบริการแล้วเรารู้สึกว่าเออ
ใช่รับบริการที่ดี
อืมอืม
ใช่
แล้วที่เขาบอกว่าสยามเมืองยิ้มเคยได้ยินใช่ไหม
ใช่
จริงไหม
อะไรครับ
สยามเมืองยิ้มเคยได้ยินไหมสยามเมืองยิ้ม
สยามนางยิ้มคืออะไรครับ
อืม หมายความว่าเมืองไทยอ่ะเป็น land of smile
จริงเป็นความจริง
จริงใช่ไหมทุกคนก็จะยิ้มคนไทยยิ้มง่ายเนาะ
จริง ยิ้มง่าย
อืม
ใช่
แล้วคนไทยก่อนมาคนไทย ศิลาเคยบอกว่าสำหรับคนจีนเนี่ยคนจีนมองว่าคนไทยใจดีใช่ไหม
ใช
ใจดีจ่ริงๆหรือเปล่ามาอยู่แล้วเนี่ย
จริงๆจริงๆ <laughs> แต่ยันว่าจริงๆนะครับ
<laughs> อืมโอเค อ่ะ ศิลาแนะนำหน่อยสิของที่คนจีนชอบซื้อเนี่ย
ชอบซื้อ
คนจีนชอบอะไรบ้าง
มากที่สุด ยาดม
แล้วมีอะไรอีก
อ่า แค่รู้จักอันนี้ครับที่คนจีนชอบนะ
อืม
แล้วก็ แกง กังช้าง
ฮะ
อันนี้ครับ
กางเกงช้าง
กางเกงช้างใช่
<laughs> กางเกงช้าง
ชอบมากมาก
จตุจักรก็มีหลายร้านมากเลยเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้ถามถึงเรื่องเพื่อนด้วยทีนี้เพื่อนที่เมืองจีนคือ มันตอนที่เรียนเนี่ยมีเพื่อนคนจีนที่เรียนภาษาไทยกี่คนที่เป็นเพื่อนชั้น ปีสองเหมือนกับศิลามีกี่คนคนจีน
ที่จุฬาเหรอครับ
ไม่ที่เมืองจีนที่ซีซู่
ที่เมืองจีน ซีซูมี21คนครับ
แล้วเขาได้มาแลกเปลี่ยนภาษาไทยกี่คน
มา8คนครับ
ดูดำพันเนี่ย 8คนใช่ไหมก็คืออยู่เฉพาะที่กรุงเทพหรือว่าไปจังหวัดอื่นด้วยอ่ะ
ใช่ครับ อยู่เฉพาะกรุงเทพครับ
แต่ว่าศิลาตอนเนี้ย ที่เมืองไทยตอนเนี้ยมีศิลาแค่คนเดียวอีก7คนยังไม่มาเหรอ
ใช่เหลืออีก7คนยังไม่มาครับ
อืม ก็คือรอเรื่องวีซ่าให้เรียบร้อยก่อนถูกไหม
ใช่ใช่
แล้ว7คน มี8คนแล้วก็มีศิลาเป็น
ใช่
อีก7คนยังไม่มาแล้วทีเนี้ยคนที่เหลือล่ะ21คนที่เรียนด้วยกันน่ะแล้วคนที่เหลือเขาอยู่เมืองจีนใช่ไหมอ่ะ
ก็เรียนต่อที่จีนครับที่ซีซู
อืม อย่างเล่าให้ฟังหน่อยอย่างพอศิลามาอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมถามในมุมของเพื่อนที่เขาไม่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนอะแล้วเขาได้เห็นว่าศิลาได้แบบว่าอัปเดตใน moment ใช่ไหมก็โพสต์รูปเกี่ยวกับเมืองไทยว่าได้ไปทำนู่นทำนี่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยเพื่อนมีมาเม้นหรือมีแบบว่าส่ง
ใช่ ใช่
message มาถามอะไรไหมว่ายังไงบ้าง
มีคอมเมนต์มากที่สุดก็คืออิจฉามาก
อืม
<laughs> ใช
<laughs>
่
แล้วคิดว่าเขาอิจฉาศิลาเรื่องอะไร
เรื่องที่ มา เรียนที่ไทยได้มาเที่ยวไทยได้เพราะว่าที่ไทยสนุกไง
แล้วมารู้สึกว่าสนุกจริงๆใช่ไหม
มีส สนุกจริงๆจริงอาหารก็อร่อยทิวทัศน์ก็สวยคนก็ใจดี
อืม แล้วค่าใช้จ่ายก็ถือว่าไม่แพง
ค่า พูดจริงๆอ่ะ
แพงไหมอะไรแพงบ้างอืม
น่าจะไม่แพงกว่าจีนแต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพ ก็แพงนิดหน่อยครับ
อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กลางเมืองครับ
อืมแล้วศิลาคิดว่าอะไรที่มันถือว่าแพง
อืมอาหารไม่แพง <laughs> อาหาร
อาหารไม่แพงใช่อาหารไม่แพงเลย
ใช่อาหารไม่แพง
ค่ะ
แต่ว่าของใช้อ่ะ ถ้าไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าอย่างนี้จะแพงนิดหน่อยครับ
อืมโอเค
ครับ
อันนี้เหรอ
อันนี้ครับ
สนใจใช่ไหม
ใช่สนใจเรียกว่า
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกปลาหมึกครับ อาหารทะเล
จะซื้อใช่ไหม <laughs> เอาเลย
ครับ
จัดไป เอ้ยเจ้านี้เขาดังนะเนี่ยเขาออกรายการทีวีเยอะเลย
ที่ทานไหมครับ ครับ
แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อาชิมให้ดูหน่อย
มากินปลาหมึกครับ
เคยกินไหม
นี่แหละ
<laughs> เคยกินไหมแบบนี้ที่เมืองไทย
ไม่เคยครับ
เมืองไทยอ่ะเขาจะต้องกินแบบนี้อ่ะลองชิมก่อนแล้วบอกว่าเป็นไง
ใช่
อร่อยไหม
นี่แหละที่ผมพูดอาหารไทยอร่อย
อืม
พิเศษมีรสชาติพิเศษ
อืม เป็นครั้งแรกที่เคยกินปลาหมึกย่างด้วยใช่ไหม
อ้าว ใช่
อืม
มีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ ใช่เปรี้ยวเปรี้ยว กับ อาหารทะเลมัน
คนไทยจะเรียกว่าแซบ
ผสมอร่อยจังแซ่บแซ่บ
อ่าแซบแซบเป็นภาษาอีสานน่ะแปลว่าอร่อยแต่ว่าเขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะหมายถึงอาหารที่มีรสเปรี้ยวและเผ็ดอ่า
อ๋อเพิ่มความรู้ใหม่ใช่ครับ
จะแปลแบบจะเรียกว่าแซบใช่แซบแซบ อืม
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
ครับ ไม่ทราบว่า
ใช่มัน
อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวมากไม่ทราบว่าคืออะไร
เปรี้ยวๆใช้มะนาว
มะนาว
อ่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาก็จะใส่พริกใส่กระเทียม
ใส่พริกกระเทียม
แล้วก็มะนาวน้ำปลา
มะนาว ครับ อร่อยจริง
อืมคนไทยอ่ะจะชอบกินอาหารทะเลกับ คือคนไทยมีความรู้สึกว่าอาหารทะเลมันคาว รู้จักคาวไหมมันจะมีกลิ่นคาว
อ๋อ ครับ
คนไทยก็เลยจะชอบปรุงอาหารทะเลให้มีรส เปรี้ยวเผ็ดเหมือนต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยก็จะเป็นรสเปรี้ยวเผ็ดถูกไหมแล้วอย่างน้ำจิ้มอันนี้เหมือนกันก็จะต้องออกเปรี้ยว
พรรณนาว่าอิ่มใจได้ไหม
<laughs> ได้
อร่อยจัง
<laughs> น่ารักจังอืม
พี่ลองกินเถอะ
ได้ก็คือวันนี้จตุจักรก็ไม่รู้ว่าคนเยอะไหมอะแต่ว่าร้อนเป็นปกตินะคะ ศิลาทำอะไรอะ
กำลังแต่งหน้าอยู่ในมือถือ
แต่งรูปนะคะไม่ใช่แต่งหน้าแต่งรูปนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้านี้เราไปวัดพระแก้วกันถ่ายรูปมาได้เยอะเลยเนาะ
แต่งรูปในมือถือครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แสงค่อนข้างสวยนะคะแต่ว่าทำไมต้องแต่งรูปอีกล่ะคือพี่ว่ามันก็สวยแล้วนะ
ใช่ เพราะที่จีนเราวัยรุ่นนิยมใช้มือถือมาแต่งรูปให้หน้าดีขึ้นให้จมูกดีขึ้นปรับตาอย่างนี้ให้สวย
อืม อืม อ่าแล้ว
คนจีนส่วนใหญ่ชอบทำอย่างนี้แหละ
แล้ว ศิลาบอกพี่ว่าถ้าเทียบแล้วคนไทยไม่ค่อยใช้ แอปแต่งรูปใช่ไหม
ใช่ บางทีอะ ถ่ายรูปกับคนไทยพวกเขาถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็
โพสเลย <laughs> อืมโพสเลยใช่ไหมไม่แต่งเออ
ส่งในคอมเมนต์ปั๊บ <laughs> ไม่แต่งเลย <laughs> แปลกใจมาก
ใช่ไหมอยู่กันได้ยังไงไม่แต่งรูปใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> เรียกว่าเป็นข้อแตกต่างนะคะของวัยรุ่นไทยกับวัยรุ่นจีนนะคะเพราะอย่าง Keera เหมือนกันเวลาถ่ายรูปเพื่อนอ่ะเพื่อนผู้หญิงก็เขาก็จะกลัวว่าแบบเอ้ยเขาไม่ได้แต่งหน้าเขายังไม่สวยเขาไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่เลยครับ ครับ
คือเราก็แบบเฮ้ยเราหนังหน้าก็ไม่ได้ดีหมายถึงว่าพี่อะนะพี่ก็แบบเอ้ยก็ไม่ได้ว่าหนังหน้าดีแต่ว่า
ครับ
เออก็ถ่ายไปเถอะ
<laughs> ครับครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้อ่า
ครับ
อ่ะ
เอาเดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
ใครนะใครยิ้มใครยิ้ม
หนึ่ง สองสามโอเคครับ
อ่ะ อาชิมซิ
เออดี
ถือได้ไหมถือได้ไหมพี่ช่วยไหม อ่ะชิม
อะไรครับ
ชิมไอติมก่อน
อันนี้คือ
เขาเรียกไอติมกะทิ
รสชาติอะไรรสชาติ
อร่อยไหม <laughs> ใช่มันทำมาจากมะพร้าวไงมันทำมาจากกะทิอ่ะ
มะพร้าวไหม
มันทำมาจาก coconut milk
อันนี้ เนื้อมะพร้าว
อ่า
หวานหวานขนม
เป็น ลูก มันไม่ใช่ลูกของมะพร้าวนะใสๆอ่ะเขาเรียกคนไทยเรียกว่าลูกจากมันเหมือนจะมาจากลูก
จริงเหรอ ลูกลาบอ๋อ
ต้นปาล์ม
อันนี้คือข้าวเหนียวเหมือนใช่ไหม
ใช่ข้าวเหนียว
<laughs> เอ้ย อืมผสมกันรสชาติดี
ใช่คนไทยชอบใส่อย่างเงี้ยแหละคือเวลาใส่พวกไอติมเนี่ยมันก็จะมี
ครับ อ้าว
แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือ่นเป็นเครื่องเคียงอ่ะให้เลือกด้วย
ใช มีเนื้อมะพร้าวไหมครับ
มีอยู่ในถ้วย
อ๋ออันนั้นแหละ
เห็นไหม
อันนี้แหละ
ใช่
อืม
อร่อยไหม
นุ่มๆหอมๆ ครับ
ฟินไหม <laughs> วันนี้คือแบบว่าของกินนะมีของกินอร่อยอร่อย
อร่อยมากครับ
โอเคไป
อืม ได้คิดถึงอีกอย่างหนึ่งที่ชาวจีนทำไมชอบมาไทยเพราะว่า เหมือนได้ดูแล้วที่ไทยอ่ะมันมีชีวิตแบบช้าๆสบายมากอยู่สบายมากไม่รีบอะไร ก็นี่แหละ ชาวจีนชอบมาเที่ยวที่ไทยครับ
ถ้าให้ศิลาบอกกับ คนจีนเป็นภาษาจีนอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะ พูดสักนิดนึง
欢迎大家来到泰国玩，
为什么要来泰国呢？
因为因为吃的真的就是非常丰富多样，然后它口味也很独特，真的非常好吃，然后也有很多美景。然后这边虽然说是天气热了点，但是真的真的气氛非常好。这边就是整个就是慢节奏的生活，真的非常值得体验。
ขอบคุณค่ะ
ครับ วังที่หอพักน่าจะเหมาะไหมครับ
ผม อะไรนะ
วังที่หอพัก
ได้ ไว้ในห้องใช่ไหมหรือไว้พรมเช็ดเท้าไว้ที่พื้น
อ่า ฮะ อ่า
จะไปไว้ที่ไหนอะตรงพื้นใช่ไหม
ไว้ที่หอพักครับ
อืม
เท่าไหร่อ๋อ
เดินไปเดินไปคุยไป
โอเคครับ
ทีนี้ ศิลาคิดว่าตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณ3 อาทิตย์แล้วแล้วทีนี้ก็คือกำหนดมันก็คือ10
ครับ
เดือนถูกไหม
ใช่ครับ
ศิลาวางมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเป้าหมายมีสิ่งที่อยากจะทำนอกเหนือจากเรียนเนี่ยภายว่าก่อนที่จะกลับจีนเนี่ยอยากจะทำอะไรให้สำเร็จหรือมีอะไรในเมืองไทยที่แบบว่าอยากทำบ้าง
อ๋อ
ความคาดหวังหรือเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่หนึ่งก็คือทำวิชาให้ดีเรียนวิชาให้ดี
อืมอืม
แล้วก็อย่างอื่นก็คืออยากศึกษาเกี่ยวกับอืม พระพุทธศาสนา
สนใจด้วยเหรอ
ใช่สนใจครับ
แต่ศิลาเป็น
คริสเตียนครับ
คริสเตียนแต่ว่าสนใจพุทธศาสนาใช่ไหม
ใช่ใช่อยากศึกษาด้วย
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า ลักษณะของไทยคือพุทธศาสนา
เกี่ยวกับวัดเยอะเนาะชีวิตความเป็นอยู่อืมอืม
ใช่เกี่ยวกับวัดเยอะแล้วก็ติดต่อกับชีวิตประจำวันเยอะแล้วก็อยากรู้ว่ามัน ทำไมแล้วก็เกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็
อืม อืม
มีอะไรพิเศษบ้างอยากศึกษามาก
คือเรียกว่าถ้าเข้าใจพระพุทธศาสนาก็อาจจะทำให้เข้าใจวัฒนธรรมไทยได้ชัดเจนมากขึ้นถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่เลยครับ
โอเค ก็เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าระหว่างที่ศิลาอยู่เมืองไทย ถ้าเกิดว่าพี่มีโอกาสได้กลับมาช่วงระหว่างนี้ ก็จะมาอัปเดตกับศิลาเรื่อยๆเนาะคือคิดว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ
ครับ
น่าจะสนใจ <laughs> อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าอัปเดตว่าศิลาเขาจะแบบว่าปรับตัว
ครับ
ในอนาคตนะสมมติอีก 6 เดือนเดี๋ยวเราได้มาเจอกันใหม่เนาะ
ได้เลยครั
<laughs> เราจะได้ดูว่าภาษาไทยเป็นยังไง
บ
แล้วก็ปรับตัวักับชีวิตเมืองไทยเป็นยังไงนะคะ
คร บ ครับครับ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะคีร่ากับน้องศิลาเนาะก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ